โอ้ยถึงแล้วเพื่อนๆเกือบเอาชีวิตกลับไม่รอดหนีฝนดูซะ กลัวจะตายกลัวเกงเป้าแตกเนี่ย ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกยังนึกว่าเกงเป้าแตกกลับมา
ให้ร้านเช็คกันวะ
ให้น้องเมลีดูสิเกงเป้าแตกของลูก
ฮัลโหล
ฮัลโหลทุกคนมาแล้วจะออกข้างนอกก่อนฝนจะตก
ก่อนฝนสิตกฝนสิตกห้ามหรือเปล่าก็บ่รู้
มืดมาเลย ถีบจักรยาน
ได้ยืมจักรยานไหมคือขั้นบักไงจังจอย
จอยถีบจักรยานพี่ซ้ายจ้ะโอ้โหเพื่อนๆเอ้ยเกือบล้มตะครุบสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนเพื่อนๆเอ้ยนี่ใกล้สุกแล้วเห็นไหมลูกแดงๆเนี่ยจ้ะ นะ ใกล้จะได้เก็บแล้วจ้ะนะอันนี้ก็สุกแล้วนะเริ่มงอมแล้วจ้ะเนี่ย สีอย่างเงี้ยนะ เหมือนลูกท้อเนาะ อันเนี้ย พร้อมกินแล้วนะเพื่อนๆนะเนี่ยสุกเต็มที่แล้วจ้ะ แล้วก็ นี่ อันนี้ก็สุกเต็มที่ละ รสชาติก็หวานนะเพื่อนๆนะหวานอร่อยจ้ะลูกพรุม เมล็ดก็คล้ายๆเมล็ดพุทราจ้ะเม็ดมันอะนะ เม็ดคล้ายพุทรา แต่รสชาติหวานเนื้อหนาจ้ะ มันแล้วแต่สายพันธุ์นะเพื่อนๆนะพรุมนี่จะมีหลายสายพันธุ์มากมีทั้งสีเขียวสีเขียวนี่ย่าบอกว่ามันเรียกว่า กรีนเกรดเนาะ แล้วก็จะมีสีเหลืองสีม่วงสีแดงฉ่ำแล้วก็สีแบบประมาณเนี้ยจ้ะนะ มีหลายสายพันธุ์ นี่ นางเอกของเราก็ดกเอาดกเอาจ้ะนะ อันนี้สตรอเบอรี่ป่าจ้ะนะรสชาติก็หวานหอมนะเพื่อนๆนะสตรอเบอรี่ป่า ส่วนแอปเปิลนี่ก็เก็บได้แล้วแหละเพื่อนๆนะลูกโตแล้วจ้ะดู ลูกโตละ เก็บได้ อันนี้จอยก็เอาเชือกมัดไว้นะเพื่อนๆนะไม่มัดไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวมันกิ่งจะหัก จอยต้องเอา ไม้จะเห็นไหม ค้ำเอาไว้จะเอาไม้แล้วก็มัดมัดมัดค้ำเอาไว้เพราะว่าจอยปลูกลงกระถางนะเพื่อนๆนะ จอยปลูกลงกระถางก็จะประมาณนี้นี่ เนี่ยจ้ะปลูกลงกระถางก็อุ้ยดกนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเขาได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่จ้ะจอยใส่ปุ๋ยไปอย่างเงี้ยนะ หรือจอยให้อาหารผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะเอาเศษอาหารใส่ เขาก็จะไปเป็นปุ๋ยจ้ะเขาก็ได้รับอย่างเต็มที่เพราะว่าสารอาหารที่เราใส่ไปปุ๋ยที่เราใส่ไปอ่ะมันไม่ได้ไหลออกไปที่อื่นจ้ะมันก็อยู่ในกระถางแล้วรากมันก็ได้รับปุ๋ยอย่างเต็มที่นะ จอยก็ใส่ปุ๋ย มันไม่รู้ชื่ออะไรเพื่อนๆนะแต่ว่าเราไปดูใน Garden Center ร้านขายพวกปุ๋ยอ่ะมันจะมีรูปพวกว่าใส่พวกผลไม้อ่ะนะมีรูปผลไม้เราก็ซื้อปุ๋ยที่แบบใส่ผลไม้นั่นแหละจ้ะมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะมาถึงบ้านเจ้
เสียงเซ็กซี่กันทั้งสองคนจ้ะ
เนาะแตกสาว
<laughs> เสียงแตกสาว
เสียงแตกสาวจ้านู่น
มาทำไลฟ์สตรีม
ไม่ใช่ลูก สวัสดีค่ะในของน้าจอยหน่อยลูก
มา มานี่ลูกมานี่มานี่มานั่งสวัสดีสิเราอ่ะสวัสดีค่ะ เราวู้วายงามมากเลยเพื่อนเอ้ยไปเราไปปลูกอะไรกันเมื่อกี้เราไปดู
น้าจอยเล็ก
น่าจอยตัวเล็กไป ไปแต่มาถึงบ้านละ พากันจัดการในสวนพี่สายก่อนให้พี่สายทำกับข้าว
จัดการ
จัดการ <laughs> จัดการพูดอะไรก็รู้เรื่องหมดเพื่อนเอ้ยอะไรบอกเขาหน่อยลูก บ้านอ่ะปลูกอะไรมั่ง
มีต้นสตรอเบอรี่
อ๋อต้นสตรอเบอรี่แล้วนี่ต้นอะไร
มีต้นมิ้น
ต้นเมน
มิ้น
อันนั้นที่เราปลูกกันใช่ไหมหนูรดน้ำอีกรดเยอะๆที่เราปลูกกัน
จ้ะ
ปลูกกันปลูกแล้วก็รดน้ำเยอะๆลูกมันจะได้ถึงน้ำมันจะได้ไม่ตาย พาละ
น้าจอยสอนปลูกผักนะน้าจอย
แล้วจอยสอนน้องเมลีปลูกผักจากผักแพรว พากันปลูก
หนาว
หนูระวังมันเปียกเด้อ รดเข้าทีนี้ลูก รดเยอะๆรดให้หมดนั่นเลย มันต้องการน้ำเยอะๆต้นผักแพรวของแม่ จอยถอนต้นผักแพรวมาให้พี่สายปลูกจ้ะมันมีรากอันนี้มันจะติดเร็วอยู่ แต่มันต้องการน้ำเยอะๆ
There we go.
นั่นแหละปะ ไหนละโอ้ยอันนี้ก็ต้นใบบัวบกพี่จอยแบ่งให้พี่สายมา
ไปบอก
แล้ว ใบบัวบกค่ะนี่
ไปบอก
บัวบกนี่เหรอลูก
บอก
อันนี้ก็ต้นตะไคร้ พูดสิลูกตะไคร้
ตะไคร้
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 ไปดูผลไม้ที่เยอะไหม ไม่ได้มานานเลย มีไหม
ไม่มีผลไม้
จอย
จ๋า
ไปซ่อนต้นข้ามน่ะเห็นว่ามีจังไง
นู่นนู่นนู่นชี้
ไปซ่อนต้นพามพี่บ่เปรียบเทียบกับต้นพามเธอเนี่ยนะ
<laughs> ได้ยิน เอาไหนไปดูซิเขาบอกให้ไปดูต้นพามไปนับดูซิ
มีอันหนึ่ง
มีอันหนึ่ง โอ้โหเนี่ยตะกร้าแล้วแม่มาดูผลงานเนี่ย
ตะกร้า
เดี๋ยวเพิ่งให้แม่มาก่อนลูกบนข้างบนเขาจะเก็บลูกบนนะพี่
หนูจะเอานั่นบอกเดี๋ยวให้แม่เอาให้ก็ได้
มันเน่าเนาะพี่ทรายเนาะ
แม่ใหญ่
อืม
จากนั้น
จ้านั่น <laughs> จ้านั่น
อันนี้เอาทิ้ง
ทิ้งเลยมันเน่าแล้วคือลา
มันไม่สวยลูกนี่อันนี้สวยลูกนี้สวย
นั่นหนึ่งลูก
เอาใส่โทเล่เธอ
นี่อีกลูกเล็กนั่นนางจะเก็บลูกเล็กให้นางเก็บในข้างล่าง
ไหนลูกเอาเก็บเอาลูก
ข้างล่าง แล้วก็ล้างแล้วกินนะลูก
เออเอาไปล้าง แม่นี่แหละจะกินแม่ชอบ
คนละลูกกันพอดีเลยทีเนี้ย
เออคนละลูกอันนั้นมันเน่าลูก
อันนี้พัมของพี่ทรายจ้ะมันร่วงเพื่อน
หมดแล้วจอยเหลืออยู่2-3ลูกที่ยังไม่สุกนี่
โอ้ยอันนี้มีอยู่กิ่งเดียวของพี่ทรายต้นแพรจ้ะ มีอยู่7ลูก แพรพี่ทรายมีอยู่7ลูกจ้ะ มันเป็นเพลี้ยเนี่ยเพื่อนๆนะ เพลี้ยอะไรก็ไม่รู้จ้ะจุดดำๆ อันนั้นก็กูดเบอรี่ของพี่ทรายจ้ะ ดูดอกทานตะวันดิมันหั่นอะไรไปตะแคงไปตรงรั้วแล้วเนี่ย ทานตะวัน เสียงเขาคุยกับแม่เขา เจกำลังทำอาหารจ้ะเพื่อน
<laughs> อาหารง่ายๆเด้อ
กินกันง่ายๆจ้ะ
สำหรับเจนี่
กินกันง่ายๆ กินแค่แบบว่ากินเสร็จแล้วก็จะหา อะไรทำอย่างอื่น
เออ
เดินกันอย่างเงี้ยถ้าพี่สายไม่ไปก็จอยก็จะชวนหลานไป2คนหนูพูดนะ
อืม
ปล่อยให้พี่สายอยู่คนเดียวยังโดดเดี่ยว
อืม
โพเจอไปใหญ่ละพี่เอ้ย พูดยังกับละครนะ นะจ๊ะแกก็ทำอาหารสไตล์ของพี่สายนะเพื่อนๆนะสไตล์บ้าน
อืม แต่บ้านๆ
ๆนะ
ไข่พะโล้ให้ไม่ดีกันนะจอยเห็นฝีมือพี่นี่แหละ
<laughs> เป็นคนแต่งไม่ครัวบ่
เออ
ทำไปเถอะ ทำอะไรก็กินแค่นั้นแหละ เรื่องมากก็อดไป
เออ ไม่ให้กินนะนี่
ไม่ให้กินนะเรื่องมาก มาบ้านคนอื่นก็ต้องเขาเรียกเลยนะเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตาม
อืม
เราไม่ใช่ไปร้านอาหารเพื่อจะได้สั่งอะไรตามใจเราได้ จริงไหม
อืม
ไปร้านอาหารเรามีเมนูเนอะจะเสียเงินก็สามารถสั่งนู่นสั่งนี่ได้อะ
อืม
อันนี้มาบ้านคนอื่นเขาทำตัวให้ง่ายๆพอ นะจ๊ะเราก็ยืนอยู่ห่างๆอย่าเป็นห่วงเพราะว่าแกมีมีด
จะเอาผักอันบรอกโคลีลวก
อะไรก็ทำไปเถอะยาย
ลวกผักบรอกโคลี
หลานจอยก็นั่งต่อไอเนี่ยอยู่เนี่ย เท่เท่สนุกอยู่เนี่ย
นั่งเห็นยัง
นั่งต่ออะไรนะตัวไอ้
ตัวเลโก้บ่
เลโก้ อันนี้ก็ครัวบ้านพี่ทรายจ้ะ ห่างมากเพื่อนๆห่างก็หลายคืบ
ห่างมากใช่ไหม
ดูซะ2 วา ยืนห่างยืนอยู่อีกห้องนึงเนี่ย
อืม
ยืนอยู่ห่างๆยังเป็นห่วงคอยให้กำลังใจกันยังเป็นห่วงพอ ใกล้ๆไม่ได้
ฮัลโหล
ฮัลโหลทุกคนมาแล้วจะออกข้างนอกก่อนฝนจะตก มืดมาเลย
ก่อนฝนสิตกฝนสิตกห้ามหรือเปล่ากับบ่รู้
ถีบจักรยาน
ได้ยืมจักรยานไหมคือขั้นบักไงนึงจอย
จอยถีบจักรยานพี่ซ้ายจ้ะโอ้โหเพื่อนๆเอ้ยเกือบล้มตะครุบ เพราะว่าจอยถีบจักรยานไม่
ไม่ค่อยแข็ง
เป็นเลยแหละ
เอาจอยคิดว่าเป็นป่ะ
บอก
ครั้งแรกป่ะเนี่ย
ครั้งแรก
จอยไม่ได้
ครั้งแรก
จอยครั้งแรกด้วยนี่ไม่ลี
ครั้งแรก
The first time ของน้าจอยลูก
จอ ยที่บอกว่าถ้าจักรยานพี่ยางรั่วหรือล้อหักนี่ก็แปลว่า พังแล้ว <laughs> โอเค
โอเค ไปเดินทางไปด้วยกัน
พวกเราจะไปแล้วจ้ะ Let's go.
Let's go เห็นมึงรถไปยังไงก็ขึ้นแบบนี้เลยจอย ไม่ใช่รถไฟสิ
จอดกันเพื่อนๆ
รถไฟเหรอเนาะเขาเรียก
ฝนตก หลบฝนจ้าทุกคน หลบฝน ฝนตกละ
อยู่ใต้อันนี้ยังก็เฮิรนจอยใต้สะพาน
ไอ้ ใต้สะพานรถไฟเก่าจ้ะนะ
เออ
You see, I told you.
เนี่ยจ้ะ No, he just go see something in there, he will come back. Yeah.
Just sit there.
เออ we wait in here น้องมิลีฝนจะตกหนักมากเลยจ้ะนะ มีฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่าอยู่จ้ะฟ้า
Thunder.
thunder เออนั่นแหละ thunder นะ แล้วก็ฝนจะตกหนักมากเลยจ้ะเนี่ย เดี๋ยวก็ถีบจักรยานเปียกฝนกลับกัน
Not now.
เออ เดี๋ยวแม่ให้แม่กลับมา
Oh.
มามาเข้ามา ฝนเปียกฝนลูก ดีนะ หนูมีหมวกอยู่อะถ้าหนูไม่มีหมวกหนูจะแย่เลยนะ
Meow.
นู่นแม่ทรายอยู่ตรงนู้นกำลังไปดูอยู่ เดี๋ยวแม่ทรายก็กลับ
Oh, it feels like the rain stopped.
เสียงฟ้าเพื่อนๆเอ้ยคำรามอยู่เนี่ย ไป น้องไม่ชอบก็รีบขับไป ปั่นไปลูก เดี๋ยวแม่มา พี่สายอยู่ด้านหลังนะเพื่อนๆนะ ตามมาทีหลัง พวกจอยกับน้องเมลีไปก่อน จอยก็ไม่เก่ง การถีบจักรยานขับรถนี่ไม่ไหวจ้ะนะ ไปจ้ะ กลับบ้านกัน
จอยโอเคไหมจอย
โอเค
เย็นนี้เธอต้องปวดขาแน่ๆเลย
<laughs> ปวดแน่ๆฮะ ลงบันไดบ้านไม่ได้แน่ฮะ ก็ตอดเอาอย่างเดียว
เพราะเธอยังไม่ชินไงจอยหลายปีเป็น10 กว่าปีแล้วบอกเลยไม่ได้ปั่นจักรยาน
ก็จอยปั่นจักรยานตั้งแต่จอยเด็กๆอะพี่
แมนมองตั้งแต่เด็กน้อยเออก็ถือว่าสุดยอดแล้วตอนนี้นะ
2-3 รอบแค่นั้นเออ
Hello.
bye bye bye
บาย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 
ไปคอยด้วยพี่
ไหนแม่นี่ล่ะ
โอ้ยถึงแล้วเพื่อนๆเกือบเอาชีวิตกลับไม่รอดหนีฝนดูซะ เออกลัวจะตายกลัวเกงเป้าแตกเนี่ย ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกยังนึกว่าเกงเป้าแตกกลับมา
ให้ร้านเช็คกันวะ
ให้น้องเมลีดูสิเกงเป้าแตกของลูก
<laughs>
นู่นน่ะเพื่อนๆดูฝน
แม่นฝนมาแล้ว
น่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเคยังไงจอยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยจ้าพี่สายบายน้องเมลีบาย
บาย บายบาย